สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ
เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่ที่มีชื่อว่าวงแหวนวาเลนไทน์นะครับมาดูว่ากิจกรรมนี้คุ้มหรือเปล่าน่าเติมหรือไม่วันนี้ทีมซีมีคำตอบนะครับระยะเวลาของกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับก็ราวๆ ห้าหก วันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะไม่ต้องขอบอกก่อนนะว่าตอนนี้ผมอยู่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งนะฉะนั้นมีเสียงรถมีเสียงอะไรต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับโอเคเพื่อเป็นการไม่รอช้าเรากดเข้าไปเลยนะครับโดยรูปแบบของกิจกรรมจะเป็นรูปแบบของการสุ่มนะสุ่มหนึ่งครั้งก็มีโอกาสได้รับของรางวัลดังนี้ทุกคนแต่ว่านะครับส่วนใหญ่ที่คุณจะได้เนี่ยจะเป็นพวกช็อกโกแลตหัวใจนี่นะครับช็อกโกแลตหัวใจสามารถทำอะไรได้ กดไปที่ร้านค้าแลกเปลี่ยนนะครับแล้วกดไปที่กิจกรรมวันวาเลนไทน์นะสามารถไปแลกวาเลนไทน์ได้เนี่ยนะครับสุ่มหนึ่งครั้งใช้ทั้งหมด ยี่สิบ คัมภีร์อ่ายี่สิบคูปองนี่นะครับก็โอ้โหถ้าผมว่าคุ้มไหมผมบอกเลยนะครับว่าไม่คุ้มนะครับแต่ว่าต้องลองสุ่มดูนะครับว่ามันคุ้มหรือเปล่านะครับโอเคเพื่อเป็นการไม่รอช้าผมจัดเลยแล้วกันนะครับเราจะไม่มีทางรู้นะครับว่ากล่องนี้คุ้มหรือเปล่ามันมีมีคุ้มหรือเปล่าถ้าเราไม่ลองเติมมันเองนะครับเดี๋ยวผมเป็นหน่วยกล้าตายทุกคนดูสักอันแล้วกันนะว่าเราจะได้โอกาสเราอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะสำหรับ หัวใจนั่นเองครับหัวใจสองอันนะครับก็ตีกลมๆนะครับอันนี้แบบตีแบบโง่ๆตอนนี้ผมมีหัวใจประมาณยี่สิบห้าอันใช่ปะผมต้องการอีก ต้องการอีกยี่สิบห้าอันนะครับก็ต้องสุ่มเสียประมาณสองร้อยห้าสิบคูปองต่อหนึ่ง skin ขนาดผมมี หัวใจ อยู่แล้วนะครับฉะนั้นกิจกรรมนี้ผมไม่แนะนำให้เติมแล้วกันนะเพราะว่า คือต้องบอกไว้ก่อนนะว่าถ้าเป็นแบบพวก ที่มันต้องใช้หัวใจเยอะขนาดเนี้ยใช้ของรางวัลแรกเยอะขนาดเนี้ยผมว่ามันไม่คุ้มนะครับสังเกตมาหลายๆกิจกรรมแล้วนะครับไม่คุ้มเลยนะครับถ้าสมมติจะให้คุ้มเนี่ยผมว่าให้ทุกคนรอพวกวงแหวนเวทปกติที่มันต้องใช้ประมาณสิบสามอันแรกหรือว่าสิบห้าอันแรกหรือว่าสิบอันแรกเนี้ยพวกเนี้ยคุ้มแน่นอนนะครับเพราะว่าในการสุ่มแต่ละครั้งเราไม่มีโอกาสรู้ได้เลยนะครับว่ามันจะมาทีละสิบทีละยี่สิบหรือเปล่าแต่ว่าที่แน่เนี่ยมันมาเป็นอ่าหนึ่งอันเป็นอย่างเป็นขั้นต่ำอยู่แล้วนะฉะนั้นก็ไม่แนะนำให้ใครเติมนะฮะ <coughs> ใช่ไหม <coughs> ใช่ไหมทุกคน skin ของเยน่ากับ skin ของมูราดเคยมาในรูปแบบของวงแหวนเวทอะราคามัน ใช้แค่เพียง สิบเจ็ด อันแรกเท่านั้นนะครับ แต่ว่าในกิจกรรมนี้มันเฟ้อมากเลยนะ ใช้ถึง ห้าสิบ อันแรกนั่นเองนะครับ ก็ไม่แนะนำจริงๆ ไม่แนะนำจริงๆนะครับผม ผมว่ารอกิจกรรมหน้าคุ้มกว่าเยอะๆเลยนะครับ ฉะนั้นกิจกรรมนี้ไม่แนะนำไม่เติมนะ ผมก็สุ่มการสุ่มให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับ ก็อันแรกเนี่ยก็จัดไปนะครับ แล้วก็อันเมื่อกี้นี้นะครับเป็นตราเชิญ skin นะครับ ตราเชิญ skin หมายความว่าเราจะสามารถเลือกรับหนึ่ง skin ที่เราอยากได้ในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คูปองนั่นเองนะครับ ถามว่า skin ไหนคุ้มที่สุดครับพี่นะส่วนตัวมองไปที่ skin ของ Half Oni ของเออร์รนั่นเองนะครับ เปิดราคาเปิดตัวประมาณ สามร้อย คูปองมั้งถ้าจำไม่ผิดลดราคาลงมาเยอะมากเลยนะครับกับอีก skin หนึ่งก็คือ skin ของแกร็กเมเนกิเนโกสปูก <laughs> ล้อเล่นนะฮะวันนี้ทุกคนสำหรับทั้งสองกิจกรรมนะครับใครเห็นยังไงคิดว่า skin ไหนคุ้มหรือเปล่าก็สามารถที่จะมาพูดคุยกันได้แล้วกันนะโอเคเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปที่แล้วเราจบกันบ้างนะครับถึงยอดวิวคลิปที่แล้วจะน้อยแต่ผมก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่เพราะว่าผมรู้ว่าเราจะต้องสู้ต่อไปนะฮะโอเคก็ช่วงนี้เนี่ย ถามพี่ออกบ่อยจังเลยนะครับก็ไม่ค่อยบ่อยนะจริงถึงบอมมาบ่อยผมก็ไม่ได้มากินเหล้านะรอบนี้ผมไม่ค่อยโดนมอมเท่าไหร่ผมก็ชิลนะ <laughs> ผมกินอย่างจิบอย่างเดียวนะรอบนั้นนี่คือโดนมอมยับเพื่อนแม่งให้ผมกินทั้งเหล้าทั้งเบียร์ อย่างไรนิดอย่างละหน่อยเพื่อที่จะให้ผมหารเต็มสวัสดีคุณคิรัวด้วยนะครับผมเฮ้ยสวัสดีคุณคิโมนาซ่าด้วยนะครับผมสวัสดีคุณอาซูเรียด้วยนะสวัสดีคุณคิรัวคุงด้วยนะสวัสดีคุณซิเนโน่ด้วยนะครับสวัสดีคุณนิดนอตโนนะครับสวัสดีทายสกายด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จบด้วยนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปผมจบบ่อยๆก็ อ่าก็อย่างที่บอกนะครับว่าสมมติคุณอยู่นานประมาณถึงสองร้อยใจเนี่ยคุณจะมีชื่อในการสุ่มรับพาร์ทนะครับฉะนั้นก็อยู่ไปด้วยกันเนาะ <laughs> คุณอาโทเรียสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดใจเยอะมากนะฮะไว้เจอกันนะใครดูจบคอมเมนต์มาครับว่าสองเจ็ดวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะเจอกันครับผมบ๊ายบายเอ้ยอย่าลืมนะครับว่าอ่าตาเชิญ skin ไหนคุณคิดว่า skin ไหนคุ้มที่สุดก็สามารถพูดคุยกันได้วันนี้ขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะเจอกันนะผมบ๊ายบาย